Reflect capture You're towards praise emotions the learn devil let Just to devotion and end own up my I'm your มองอะไรมองอะไรเราาม,มาเรือยเร่อแต่วันแรกที่ออกมาแล้ว่านหะาม,มาดาที่สุดทำอะไรอยู่คุณเช้านี่ก็ชา้า จิ้มกันอะไรไม่สน,นุกนะคนว่ามาเยอะแล้วมามาบองอไรแต่วันแรกที่มามาดื่มก็ช้าเดี๋ยวกูว่าอาจารย์ก็ไม่ไหวจะทำไรก็ทำก็พี่ตรงเนี้ยต,น,ตนี้ตัมมาคารวะรไม่ไหวผมไม่ว่า แต่เนี่ยอาจารย์ของผมให้ฟังรถท่านหน่อยท่านก็สอนผมสอนคุณรี้หร่นี้็หีอะเอ้ยรุ่นเดียวกันหรือเปล่าเฮ้รักกันหน่อยดิ